สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hanna Lab วันนี้เราจะมาแนะนำปากกาวัดค่า pH ที่สามารถเปลี่ยนหัววัดได้ รุ่น พี เอช อี พี ห้า เอช ไอ เก้าแปดหนึ่งสองแปด ค่าความถูกต้องบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า pH สอบเทียบได้ สอง ค่าแบบอัตโนมัติ ตัวเครื่องกันน้ำ โดยปากกา pH รุ่นนี้มีฟังก์ชันหลายอย่างที่ทำงานได้เหมือนกับเครื่องวัด pH แบบภาคสนามเลยค่ะ เหมาะสำหรับหลาย ๆ ประเภทการใช้งานที่ต้องการวัดค่า pH แบบรวดเร็ว และค่าเชื่อถือได้ การตั้งค่าเครื่องให้กดปุ่ม On จากนั้นสังเกตค่าอุณหภูมิที่บรรทัดล่างของหน้าจอ เปลี่ยนอุณหภูมิโดยกดปุ่มโหมดค้างไว้ หก วินาที จนกระทั่งขึ้นข้อความ Temp บนหน้าจอ ให้กดปุ่ม Set Hold คุณจะเห็นหน่วยอุณหภูมิเปลี่ยนจากองศาเซลเซียสไปเป็นองศาฟาเรนไฮต์ กดปุ่มโหมดอีกครั้ง เปลี่ยนชุดค่าบัฟเฟอร์สำหรับสอบเทียบ ปากกาวัดค่า pH จะใช้ pH Buffer สอง ค่าขึ้นอยู่กับประเภทของตัวอย่าง คุณอาจใช้ค่า pH สี่จุดศูนย์หนึ่ง เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง หรือ สิบจุดศูนย์หนึ่ง หรือคุณจะใช้ชุดค่า pH สี่จุดศูนย์หนึ่ง หกจุดแปดหก หรือ เก้าจุดหนึ่งแปด การสอบเทียบเป็นส่วนสำคัญเพื่อให้ผลการวัดค่าถูกต้องค่ะ เราแนะนำให้สอบเทียบทุกครั้งก่อนการใช้งานเครื่อง เมื่อคุณไม่ได้ใช้งานเครื่อง ให้เก็บหัววัด pH ในน้ำยา Storage เอช ไอ เจ็ดศูนย์สามศูนย์ศูนย์ แอล ถ้าคุณไม่มีน้ำยา Storage ให้ใช้บัฟเฟอร์ สี่ แทนได้ค่ะ ถ้าไม่ใส่น้ำยา Storage จะทำให้หัววัดแห้ง แนะนำให้แช่หัววัดในน้ำยา Storage ภายหลังการใช้งานเสร็จทุกครั้ง ถ้าคุณต้องการสารละลายอื่นๆ คุณสามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ของเรา การสอบเทียบเครื่องให้กดปุ่มโหมดค้าง สาม วินาที จนหน้าจอขึ้นตัวอักษร Cal ทำการสอบเทียบ สอง จุด จุ่มหัววัดลงในน้ำยาบัฟเฟอร์ pH เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง เครื่องจะบันทึกค่าอัตโนมัติ จากนั้นให้ล้างหัววัดด้วยน้ำกลั่น แล้วจุ่มหัววัดลงในบัฟเฟอร์ pH สี่จุดศูนย์หนึ่ง หลังจากที่ทำการสอบเทียบสมบูรณ์ เครื่องจะกลับเข้าสู่โหมดการวัดปกติ เพื่อการวัดที่ดี เรามีเทคนิคมาแนะนำคุณ ทำความสะอาดหัววัด pH โดยแช่หัววัดลงในสารละลาย เอช ไอ เจ็ดศูนย์หกหนึ่ง แอล สามสิบ นาที อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ใช้บัฟเฟอร์ของ Hanna ในการสอบเทียบ รักษาสภาพหัววัดด้วยน้ำยา เอช ไอ เจ็ดศูนย์สามศูนย์ศูนย์ แอล ถ้าคุณสังเกตเห็นค่าที่อ่านผิดปกติ คุณสามารถเปลี่ยนหัววัด pH ได้เอง โดยใช้ เอช ไอ เจ็ดสามหนึ่งสองเจ็ด คุณสามารถพบกับอุปกรณ์ประกอบที่ใช้กับปากกา pH ได้ที่เว็บไซต์ hannathai ดอท คอม บัฟเฟอร์และสินค้าอื่น ๆ สามารถดูได้บนหน้าเพจ ขอบคุณที่ติดตามชม พวกเราหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์ Facebook และ Subscribe ที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ